วันนี้มีก๊วยเตี๋ยวนะคะ ทำก๊วยเตี๋ยวทานเองนะคะ ลูกชิ้นที่ทำเนาะ ก็ต้มก๊วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ โอเค มาปรุงกันเลย นี่เป็นเส้นนะคะ มีถั่วงอก โอเค ใส่เนื้อนิดนึงนะคะ ลูกชิ้นกินตามใจ สั่งตามใจ ผักใส่เข้าไปนะคะ น้ำซุปต้มใหม่สดๆ นะคะ ก๊วยเตี๋ยว สูตรของคุณแม่นะคะ มาปรุงเลยอ่ะ ก็ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงไว้นะ ผงชูรส โอ้โห คือหลายแท้วะ ผงชูรสเยอะมากอ่ะ ใส่น้ำส้ม อันนี้น้ำส้มทำเองนะคะ อยากอยู่เมืองนอกให้มีความสุขต้องรู้จักดัดแปลงนะคะทุกคน อ่ะ พริก ขอเผ็ดๆ หน่อยแล้วกัน ไม่ได้กินเผ็ดนานละ ก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานก๊วยเตี๋ยวด้วยกัน อันนี้ก็เป็นกะปิ แม่เปิดหน่อย มีพริก มีผักนะคะ มีถั่วงอก เด็กๆ ก็กินไปด้วยดูไปด้วย อันนี้เป็นเย็นตาโฟของสุรยานะคะ กะปิอันนี้มาจากระยองนะคะ หอมมากเลยค่ะ ก็นี่ โอเค ก็กินกันเลย นี่นะคะ คลุกคลิก มีหัวไชเท้าด้วย อันนี้ไม่ใช่สับปะรดนะคะ หัวไชเท้า มีเส้นใหญ่หลงมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมกัน ชิวๆนะคะ กระเทียมเจียวสุดยอด กากหมู อร่อย กิน ประเดิมลูกชิ้นเลยแล้วกัน
ใส่น้ำอีหยังอยู่ใส่
ลูกชิ้น เนื้อแน่น อร่อยนะคะ ลูกชิ้นหมู หั่นผักด้วย แซ่บแซ่บ กากหมู อร่อย